ไปรอพ่อนน่ะซ่าแน่นอนแหละ
ที่
บั้งไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงซาซา
ทำเวลาหลายๆ
ทำเวลาหลายวิทยาการเกษตร ท่านกำนันพิทักษ์หน้าโซขอให้จงโชคดี3 2 1ไป
ไปไปไป
ไปหมุนโตได้ โยก ตี เรียบร้อย หลักไปหลักไปลูก พ่อลากพ่อลังทำงานนะครับเราทำงานวิทยาการเกษตร หางดี วิทยาการเกษตรเขากลับมาแล้ว10 40ตอนนี้ควันยังออกจากอย่างเดียวเด้อ ล่างในหน่อยๆนะครับ หัวกระแยมหน่อยๆเรื่องภาพตรงนี้ละ ใต้คุ้มครองจากทุกตั้งที่ใต้สองว่าโดยประมาณนั่นคือตำแหน่งหางของวิทยาการเกษตรนะครับ ท่านกำนันพิทักษ์หน้าโซ ลงบกไกลมีไกลน้องแล้วก็มาไปวางนี้ ตาเป้าที่ชัดเจนตลอดทางนะครับ มาสำเร็จติดตามไปท่านต้องกันไปเรื่อยๆนะครับมองไฟตรงนี้ หางเริ่มจะเวียงแห้งนะครับ เวียงแห้งรอบจัดเด้อวิทยาการเกษตรนะครับ เวียงรอบจัด ขันวนได้เบาได้กะ ให้เบาขันบ่อยากได้ของเพิ่นก็ให้จ้วงไปนะครับ ใส่หัวเป็นตัวน้ำทางนะครับหางตัวตามเบี้ยงหลอดชัดๆนะครับนี่ภาพเข้ามานี่ ปากพื้นเดียวนะครับ ภาพที่นี่ เวลาในตอนนี้ มักแม่ เดี๋ยวนาฬิกานะครับ180ปานไป รูปลักษณ์แบบนี้นะครับ แพ้ก็เป็น อันนี้พี่น้อง เบิ่งกันนะครับนี่มันเลี้ยงเราจะจัดแบบนี้นะพี่น้องแต่ตอนนี้ เอาเบิ่งกันนะครับสั่นเบิ่งกัน ภาคไปตามอาการตรงงอหางมีรอยโกงนะครับ มันเบียงบิดตึมบิดตึมอย่างที่เราพี่น้อง กันเลข10 ปีนี่ตุฟันธง น่าจะบ่แพ้นะครับ นั่นละเบิ่งกันไปนั่งเอียงมันก็เกิดขึ้นได้หรอกพี่น้อง230ผ่านไป เดี๋ยวทุกคนเก้าเป็นพี่น้องฟังเก้ามันถึงไปประมาณ7-8 บ้านนั่นคือตำแหน่งหางนะครับ ได้ซ้ำไหนก็ไปซ้ำนั่นละ นั่นคือความชัดเจน
เจ้าได้เจ้าได้ไม่เจ้าได้
นั่นเห็นบอกว่าก็เริ่มมาซามันก็เปลี่ยนอาการเรื่อยนะครับ
หัวพ้นเจ้าได้ไป
เวลาในตอนนี้260ผ่านไป
ไม่300
เลข10 ปีนี่ผมว่า
30กับ10
สะอาดละ เบิ่งกันไปนั่ง70ผ่านไป ช่วงแรกแห้งเมียแห้งก็ดีนะครับ80ผ่านไป ช่วงแรกกันเมียแห้งก็ดี จะพาไปตามอาการของบังไฟของท่านนะครับ ก็เลข40นี่สะอาดนะพี่น้องสะอาดนะครับสะอาดว่าเอาของกันนะครับ บังไฟจะได้อยู่เลข20นะครับ300ผ่านมา เดี๋ยวท่านขอมือของกระเทียมฝากขาวนะครับ10 ปีเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแต่ไปไม่ได้ท่าน